ป๊าทานเยอะๆนะครับ
เอาเลยเอาเลย
มาม่าสลัดสั่งมาให้นะครับ
แล้วเรามีแฟนแล้วยัง
มีแล้วป๊า อุ้ยสวยด้วย วันนี้จะพามาพอดีเขาติดงาน
ป้าเราต้องจัดงานที่โรงแรมนะ
ใจจังเด็ก ใหญ่โตนะ
ต้องมีหลานชายคนแรกลูกเราอ่ะน่ารักหลานเราต้องน่ารักแน่ๆเลยอ่ะ
หายเร็วๆนะ นั่นน่ะสิ
ป๊า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพามาครับ
อาทิตย์หน้าพามาแล้ว
อุ้ยดีใจจังเลยอ่ะ
เฮ้ย จริงนะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพามาครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพามาครับ น้องรู้จักผู้หญิงคนนั้นปะ
อ่ะฮะรู้จักครับผม
พี่ขอเบอร์ห้องหน่อยดิ ป๊านี่แฟนผมครับ เต็งนั่งก่อน บอกแล้วไงว่ามีแฟนไม่เชื่อเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวไปแต่งงานต่อเลยนะพอแต่งงานเสร็จพรุ่งนี้มีลูกเลยสมบัตินี่ห้ามลืมเลยนะป๊านะพอมีลูกปุ๊บเนี่ยอีกประมาณ3 เดือนส่งไปต่างประเทศไปเรียนเลย
รู้แล้วรู้แล้ว
และสมบัติป๊าอย่าลืมนะ
เฮ้ยในเนี่ย
วิ ขอโทษค่ะ
Awakened by the morning sun. New day have just begun.
ที่คอนโดลุมพินีทาวน์ชิพ ชีวิตที่นี่ไม่ใช่มีแค่ห้องสี่เหลี่ยม
And a warm and gentle wind invites you to take a walk.
แต่เรายังมีเซอร์ไพรส์มากมาย ให้คุณสนุกกับการใช้ชีวิต ทั้งในวันธรรมดาและวันหยุด
I'm moving to the beat.
ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันทันสมัย รวมถึงกิจกรรมต่างๆ อีกมากมาย
Block by block.
เพื่อให้ชีวิตที่นี่เป็นมากกว่าชีวิตคอนโด
From the prison, leave behind useless
แต่คือชุมชนน่าอยู่สำหรับคนทุกวัย
Shining so bright, feeling good with no reason.
ที่สุดของความคุ้มค่าที่คุณต้องรีบคว้าในราคาเซอร์ไพรส์สุดๆ เริ่มต้นที่ 700,000 เศษ ลุมพินีทาวน์ชิพ รังสิตคลอง1
Everything is alright, the whole world is smiling to you.